สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพังน้องนาตยาแม่วาสนา family นะครับ หลังจากอาบน้ำเสร็จครับพี่นาตยา ไม่เอายางรถเลยครับ แล้วก็ไม่รอแม่วาสนาด้วยนะครับ พามา ออกกำลังกายคลายเครียดนะครับพี่ๆครับ จะได้ผ่อนคลายกันบ้างนะครับทั้งคนและช้างนะครับ เป็นวิธีการ เลี้ยงช้างนะครับ พื้นที่ที่เราอยู่ก็ไม่กว้างครับพี่ๆครับไม่กว้างนะครับพี่ๆแม่ๆ FC นะครับ จะเป็นกำแพง ล้อมไว้อย่างนี้แหละครับ นู่นครับ ไปเก็บกินมะม่วงครับที่กระรอกกินแล้วก็ร่วงลงมานะครับ ส่วนแม่วาดก็คันอะไรนักหนา <laughs> แม่วาดเวลาอาบน้ำเสร็จจะคันมากครับ ผมก็ดูให้แล้วนะครับไม่มีเหานะครับช้างก็จะมีเหาเหมือนกันนะครับ จะมีเหาครับตัวแดงๆนะครับ ตัวแดงๆเล็กๆนะครับ เหาเป็นเหาช้างนะครับ อาบน้ำแล้วได้ถูเนื้อถูตัวก็มีความสุขครับ น้องช้างนะครับ นี่ไม่ใช่น้องแล้วครับคุณแม่แล้วครับ <laughs> คุณแม่วาสนานะครับ ส่วนคุณพี่นาตยาก็ ตอนนี้เรื่องกินเรื่องใหญ่มากครับพี่นาตยาครับ แล้วก็กินเยอะมากครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยจะสนใจยางรถเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตอนนอนก็จะมีไว้ใกล้ๆนะครับแล้วตอนกลางวันเวลาผูกไว้ต้องมีไว้ให้น้องนาตยาใกล้ๆนะครับ แสบบอนาตยาแสบบอ ดูคุณแม่ <laughs> คุณแม่คันครับคัน หาต้นไม้อย่างเดียวครับคุณแม่ครับ <coughs> ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วถ่ายลำลามมางามเนาะเพลิน อุ้ย ตัวใหญ่ครับ ลุยเลยครับแม่วาดลุย ถึงคิวแม่วาดลุยแล้วครับ ถูเนื้อถูตัวเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับ นาตยาเสียบอนาตยา <coughs> ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ มะม่วงที่กระรอกกินครับเอา เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เก็บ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  ทำไมไม่กินครับ โอ้เยอะเลยครับมะม่วงนะครับ นาตยาทางพี่ลูกนาตยา เป็น สวนมะม่วงสองต้นนะครับที่นาตยากับแม่วาสนาจะมากินประจำนะครับ เวลาอาบน้ำเสร็จก็จะพามาผ่อนคลายที่นี่นะครับ นาตยาทางพี่มาลูกมาลูกมาเร็ว ยังเช้าๆอยู่นะครับพี่ๆครับ จะเป็นธรรมชาติของช้างนะครับ แต่ชอบเล่นดินนะครับ ถ้าช้างได้เล่นดินได้อาบน้ำบ่อยๆนี่ช้างจะสุขภาพดีนะครับ แต่ช้างไม่ค่อยเล่นดินไม่ค่อย ทานอาหารนี่ก็ ต้องดูแลสุขภาพนะครับ นะแม่ว่านะพี่ ขนาดยาเล่นดิน เป็น <laughs> เป็นคล้ายๆโพนปวกนะครับ <coughs> อาตยานี่หน่วยนึงลูก ครับ เป็นที่นาตยามาทานอาหาร เล่นแล้วก็จะถูเนื้อถูตัวเหมือนแม่วาดนะครับ แต่พี่นาตยานี่จะห่วงกินก่อนนะครับแล้วค่อยเล่นนะครับ อาการก็เริ่มแปลกๆนะครับพี่นาตยานะครับ เป็นป่าครับเป็นป่ายุงเยอะมากครับ แต่ก่อนก็จะสะอาดกว่านี้นะครับแต่ก่อน ได้ทำงานนะครับ ตอนยังไม่โควิดก็จะสะอาดมากนะครับ แต่ตอนนี้ แม่บ้านนะครับที่ดูแลที่นี่นะครับ ก็ไม่ได้ทำงานนะครับ ก็ผมก็จะ ทำบ้างเป็นบางที่นะครับเป็น บางที่บางที่ที่เราไอ้นี่บ่อยๆนะครับ ส่วนมากแถวนี้จะไม่ค่อยได้มาทำความสะอาดนะครับเพราะว่า เวลาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ วันหนึ่งก็ได้เดินสัก1 ชั่วโมง ก็ยังดีนะครับ เพราะว่าที่นี่แคบมากครับพี่ๆครับไม่สามารถจะเดินออกไปข้างนอกได้นะครับ เดินออกไปข้างนอกก็มีแต่รถเลยนะครับเพราะว่าเราอยู่ในกลางเมืองเลยนะครับอยู่พัทยาใต้นะครับ <coughs> แสบบ่ลูก โอ้ยพากันกินเป็นตาแสบเนาะ เก็บกินมะม่วงนะครับ ช้างจะกินผลไม้เก่งมากนะครับผลไม้เก่งมากนะครับช้างป่านะครับถ้าเขาได้กินผลไม้เยอะๆอย่างนี้นะครับเวลาเขาไปขับถ่ายออกไปครับก็ จะเป็นต้นไม้เกิดนะครับ ถ้ามีช้างป่าเยอะๆก็จะอุดมสมบูรณ์นะครับ ต้นไม้ก็จะเกิดเยอะ เป็นคิวของแม่วาสนาเล่นดินบ้างครับ <laughs> ผมต้องบุกป่านะครับบุกป่านะครับมาหาแม่วาดนะครับ นี่ครับ ไล่เล่นดินแล้วก็จะมีความสุขนะครับ ก็ บรรพบุรุษก็เคยบอกว่าถ้าช้างได้เล่นดินได้ อาบน้ำแล้วเล่นดินเล่นโคลนบ่อยๆนี่เขาจะสุขภาพดีนะครับ <coughs> กราบประทานโทษด้วยนะครับ โอ้ยเป็นตามีแห้งครับ นี่ถ้าปล่อยให้เขาเล่นนี่เขาจะนอนเลยนะครับนอนเล่นแบบมีความสุขเลยนะครับ นาตยาทางพี่ลูกนาตยา ทางพี่เร็วหลายเลยลูกหลายเลยหลายเลย แม่วาสนาก็อ้วนมากครับ อ้าวไปได้อีหยังมาเนาะ อะไรอยู่ในขาพี่นาตยาครับ <laughs> พี่นาตยานี่จะทิ้งไว้รอบสวนที่อยู่เลยนะครับ จะทิ้งยางรถไว้รอบสวนเลยนะครับอุ้ย <laughs> นี่ครับคันเนื้อคันตัวครับต้อง เล่นดินแล้วก็ต้องถูเนื้อถูตัวนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องนะครับ FC ที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ ก็เป็นคลิป เราพาน้องช้างออกกำลังกายนะครับ มาออกกำลังกายมาผ่อนคลายนะครับ ขอให้พี่ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขนะครับได้ชมคลิปนะครับน้องช้างนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกคนทุกท่านนะครับ สุขีมันเสมอมั่นเครื่องไม่พี่น้องความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มีเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ เล่นอีกแล้วครับ